สวัสดีค่ะ อีหลามาฮอดบ้านลุงบอยแล้วเด้อค่ะ ตอนนี้อยู่บ้าน ตอนนี้อยู่ บ้านพัก หมอลำใจเกินร้อยค่ะ อีหลาหิวข้าวแฮงค่ะขออนุญาตกินข้าวก่อนนะคะ
กินหลายๆเด้อลูก แม่ไปนะคะ ถ้าร้อนก็ไปกินได้
กินข้าวเด้อแม่แม่ พาอีหลามาฮอดไอ้ลุงบอยแล้วกินข้าวจ้า
อ้ายกินข้าวได้เด้อ ที่เพจซื้อตั๋วอะไรคณะใจเกินร้อย
คะแนนบ่
ให้
เสียอกเสียใจ เรื่องใด จะมีน้ำตา
บ่มีหยังดอกอย่ากังวลไปเลยพ่อจ๋า อย่างแรกที่ผมพ่อตา คิดว่าเจ้า ตามหา
พ่อเกิดก่อนเจ้า ผู้ว่าหักเป็นหยัง บ่ต้องมาผิดหวัง เว้ามาโลดลูกบ่ต้องอาย
อยากให้พ่อ ว่าหนูเป็นคนใจง่าย ที่ลูกรักผู้ชาย สุดท้ายกับทำร้ายใจ
ลูกหลาน เงยหน้าเบิ่งฟ้ากว้างๆยังมีทางยาว ให้เราก้าวเดินต่อไป
กราบของพ่อ ขอบคุณที่ยังรักใจ ลูก ให้พ่ออภัย พ่อคงจะช่วยซับน้ำตา
พ่อก็คือพ่อ หักลูกยิ่งกว่าชีวิต อย่าได้ค้างปิด
ลูกของพ่อจ้า ที่เห็นอภัยเขา คนอื่นเขามองไร้ค่าแต่พ่อที่รัก รักจริงจากใจ
พ่อจ๋า ข้อยขอโทษที่มันบ่ คุณเอาแก่ต่อไปไปบัวสู่ไปบัวเอาพ่อแม่
ลูกฉันก็เลยให้
ฮะ
ให้อีหลี
พี่นกไห้อีหล
มันเลิศ
ี
มาโทษไทยและโทษคนเขียนบท
ว่าเดี๋ยวไห้ตั้งงานนี้ไห้กัน
ร้องไห้จริง
เอ้า ร้องไห้บนเวทีได้นะ
เป็นฉากที่อาอาย อาอายพูด เรื่องเรียงความเรื่องพ่อนะคะ เป็นฉากที่น้องพูดถึงเรื่องพ่อแล้วพี่นกก็ร้องไห้จริง
เป็นกระเทยขอให้เลยบัวเป็นกระเทย
โอ้ บ่เศร้าเว้าแม่นบ่
ขอที ขอทีอย่ามีเรื่องกันเลยค่ะ ขอที
แต่หนูกลับภูมิใจด้วยซ้ำที่พ่อเป็นคนที่มีความสามารถ เป็นคนสร้างรอยยิ้มให้กับหนู ได้ทุกเวลา ไม่ว่าพ่อจะเหนื่อยแค่ไหน หนูก็มีความสุข ทุกครั้ง ที่ได้เห็นหน้าพ่อ เวลาพ่ออยู่บนเวที ตอนที่พ่อขึ้นโชว์ อยากบอกดังๆว่าลูกคนนี้รักพ่อ อยากจะขอ ร้องเพลงให้พ่อฟัง เหนื่อยมามากนัก ลูกอยากเห็นพ่อพักบ้าง ที่พ่อหวัง ปล่อยวางให้ลูกสานต่อ จะกี่พศ พ่อก็ยังเป็นหนุ่ม กี่ความคิดถึง กี่รักตอบแทนไม่พอ เธอเหนือดวงใจ คือชายที่ชื่อว่าพ่อ พระเอกรูปหล่อ ในใจของลูกตลอดกาล พระเอกรูปหล่อ ในใจ ของลูกตลอดกาล